นะครับวันนี้พาน้องฟอร์จูนเที่ยววัดครับนู่นขึ้นทางนู้นทางนู้นบันไดลูกนี่ขึ้นทางนี้ไป ไปลูกไป มาเที่ยววัดนะครับ พระนอนครับพระนอนพระนอน ไปขึ้นขึ้นอึ๊บ อึ๊บ ไม่ขึ้น <laughs> พระนอนลูกอะ
อย่าเหยียบนะข้ามไปเลยข้าม
ข้ามเยี่ยม นี่ไงวันเกิด เอาไปนอน นั่งลงลูกกราบลูกกราบกราบเร็วๆนั่งลงกราบกราบ กราบเร็วลูก นี่กับพ่อนี่นั่งตรงนี้ แมวอยู่ตรงนี้น้องนั่งนี้น้องนั่งนี้ นั่งลงนั่งลง มานั่งกราบก่อนลูกนั่งลงเร็ว นั่งลงนี้ กราบนั่งลงก่อนค่อยดู กราบก่อนกราบก่อนจ้าก่อนนั่งลง จ้าก่อนจ้าก่อนจ้ากราบลง หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งกราบลง หนึ่งกราบอีกกราบอีก ขอบคุณค่ะน้องฟอร์จูน โอ้วัดบางพลีใหญ่ครับ โอ้สวยมาก ฟอร์จูนฟอร์จูน สวัสดีค่ะก่อน รู้จ้ายัง รู้จ้าก่อน หายแล้ว